ตลาดกระบะเดือดมากครับ สู้กันสนุก Toyota Hilux Revo GR Sport แรงขึ้นค่าตัว 1.499 ล้านบาท เปลี่ยนด้านหน้ารอบคันใหม่หมดครับ เครื่องแรงขึ้นกว่าเดิม 224 แรงม้า แถมขยายฐานล้อให้กว้างกว่าเดิมรองรับกระโปรงที่เพิ่มเข้ามา ไฟหน้า Full LED มาครบครับ และโป่งดักลมต่างๆ คือของจริงทั้งหมดเลย ชุดแต่ง GR Sport ของแท้รอบคันครับ พร้อมให้ยาง BF AT มาจากโรงงานเลย ล้อขนาด 17 นิ้ว และโป่งล้อขนาดใหญ่ สีแดงสะใจมากครับ ตกแต่งสีดำทั้งกระจกมองข้างและมือจับประตู แถมมีการตกแต่งกระบะท้ายตรงนี้เสริมเข้ามาด้วย ไม่ใช่แค่กว้างขึ้นครับ แต่เขามีการปรับจูนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลย แถมได้ดิสเบรกด้านหลังด้วยนะ และไฟท้ายที่คุ้นเคยเหมือนเดิมครับ นี่กันชนหลังสีดำขนาดใหญ่เซ็นเซอร์รอบคันกล้องหลังมาครบ จูนช่วงล่างใหม่คอม้าปีกนกหนาขึ้นแข็งแรงมากขึ้นครับ เปลี่ยนโช้คอัพหน้าหลังแบบใหม่ด้วยเช่นกันบอกเลยว่าครั้งนี้ปรับเยอะมาก รวมถึงภายในเองก็มีการปรับปรุงครับ เข็มขัดสีแดงเบาะหนังกลับพร้อมกับสัญลักษณ์ GR รวมถึงมีการตกแต่งลวดลายใหม่ตรงคอนโซลด้วย และหน้าจอขยับขยายใหญ่ขึ้นครับเป็น 10.25 นิ้วนี้สัมผัสไวเหมือนกัน พร้อมรองรับที่ชาร์จไร้สายมาให้แล้วนี่ชาร์จได้เลยครับ และพวงมาลัยตกแต่ง GR เหมือนเดิมนะ รวมถึงกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ครั้งนี้ใส่เข้ามาให้แล้วครับ เครื่องยนต์เป็น 224 แรงม้า 550 นิวตันเมตร รองรับยูโร 5 แล้ว ถือว่าน่าสนใจเอาเรื่องครับกับ 1.499 ล้าน